สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนกลับมาพบกับคุณครูดาอีกเช่นเดิมนะคะ ในคลิปการสอนในหน่วยคณิตศาสตร์แสนสนุกค่ะ ในวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้กันในหัวข้อเรื่อง การรู้จักเงิน และการรู้จักใช้เงินจำนวน หนึ่งถึงสิบ บาทค่ะ เดี๋ยวเรามารู้จักเงินกันเลยนะคะ เริ่มตั้งแต่เหรียญหนึ่งบาทค่ะ เหรียญห้าบาทค่ะ เหรียญสิบบาทค่ะ แบงค์ยี่สิบบาทค่ะ แบงค์ห้าสิบค่ะ แบงค์ร้อยค่ะ แบงค์ห้าร้อยค่ะ และสุดท้ายนะคะ แบงค์หนึ่งพันค่ะ เด็กๆก็ได้รู้จักทั้งเงินเหรียญและธนบัตรกันครบหมดแล้วนะคะ ก็ต่อไปนะคะ คุณครูก็จะให้เด็กๆได้รู้จัก
这次可真的睡着了。
การใช้เงิน ในค่าจำนวน หนึ่งถึงสิบ บาทค่ะ อันแรกเลยนะคะ คุณครูจะยกตัวอย่างค่ะ ดินสอ ราคา หนึ่งบาทค่ะ ต่อไปนะคะ ขนม ฮานามิ ราคา ห้าบาทค่ะ คุณครูเชื่อว่าเด็กๆต้องเคยไปซื้อขนมฮานามิกินแน่เลย และสุดท้ายนะคะ คุณครูรู้สึกหิวน้ำไปซื้อน้ำมา น้ำขวดละ สิบ บาทค่ะ สิบ บาทเราจะใช้เหรียญสิบในการซื้อนะคะ วันนี้เราก็ได้รู้จัก เงิน เหรียญและก็ธนบัตร และได้รู้จักการใช้เงินในค่าจำนวน หนึ่งถึงสิบ กันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทำแบบฝึกหัดบุคคลและสถานที่แวดล้อมเด็กกันต่อเลยค่ะ นี้เราทำมาจนถึงหน้าที่ สิบห้า แล้วค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะอธิบายให้ฟังเลยนะคะ ว่าหน้าที่ สิบห้า นี้ทำอย่างไรค่ะ โดยการนะคะ อ่ะ เขาบอกว่าให้เราลากเส้นโยงภาพให้สัมพันธ์กันค่ะ โยงภาพให้สัมพันธ์กันอย่างไรนั้นมาดู ภาพแรกเลย เด็กคนนี้กำลัง ล้างมือค่ะ ส่วนกลุ่มนี้กำลังเรียนหนังสือกันอยู่ค่ะ และคนสุดท้ายนะคะนะคะ เด็กผู้หญิงกำลังเล่นสนามเด็กเล่นค่ะ เราก็มาดูสถานที่นะคะ ว่าควรจะเป็นสถานที่ใดค่ะ มาดูสถานที่ฝั่งนี้ สถานที่นี้ก็คืออะไรคะเด็กๆ สนามเด็กเล่น ต่อไปแน่นอนเลย ต้องเป็นห้องน้ำค่ะ และรูปสุดท้ายนี้นะคะก็คือ รูปห้องเรียนค่ะ เราก็ต้องโยง ภาพ บุคคล กับสถานที่ให้ถูกต้องนะคะ ให้สัมพันธ์กัน อย่างเช่นอันภาพที่หนึ่งเลยนะคะ อันบนนี้เด็กคนนี้กำลังล้างมืออยู่ เด็กๆคิดว่าเด็กคนนี้กำลังล้างมือที่ไหนคะ ใช่แล้วค่ะ ห้องน้ำค่ะ ก็ให้เด็กๆลากเส้นโยงเส้นจากคู่ภาพมาเลยนะคะ ส่วนภาพต่อไปก็คือคุณครูกำลังสอนเด็กๆอยู่ คุณครูสอนเด็กๆต้องสอนที่ไหน แน่นอนเลย ที่ไหนคะเด็กๆ ห้องเรียนค่ะ เด็กๆก็โยงภาพมานี้เลยนะคะ ห้องเรียน ส่วนภาพสุดท้าย เด็กผู้หญิงกำลังเล่นกระดานลื่นที่สนามเด็กเล่นค่ะ สนามเด็กเล่นอยู่ตรงไหนคะ เป็นที่ที่เด็กๆชื่นชอบเลย อยู่ตรงไหนนะ อยู่ตรงไหนนะ ใช่แล้วด้านบนเลยค่ะ เด็กๆก็ลากเส้นไปด้านบนเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภาพสำเร็จกันค่ะ ภาพสำเร็จนะคะ ของครูจะเป็นแบบนี้ ใช้สีโยงเส้นเพื่อให้เด็กๆได้เห็นภาพได้ชัดเจนค่ะ เด็กคนนี้ล้างมือที่ ห้องน้ำ เพราะว่าห้องน้ำจะมีอ่างล้างมือ เด็กๆกลุ่มนี้กำลังเรียนหนังสือกับคุณครูอยู่ ต้องเรียนที่ห้องเรียนอย่างแน่นอน และเด็กคนสุดท้าย เด็กผู้หญิงคนนี้กำลังเล่น กระดานลื่นอยู่ ก็ต้องเล่นที่สนามเด็กเล่นอย่างแน่นอน แบบนี้นะคะ ให้เด็กๆโยงเส้นแบบนี้ก็ถือว่าเสร็จแล้ว แล้วต่อไปนะคะ เราจะไปทำแบบฝึกหัด เขียนตามรอยปะกอไก่ถึงฮอนฮูกต่อเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็ทำแบบฝึกหัดคัดตามรอยปะกอไก่ถึงฮอนฮูกมาจนถึงหน้าที่ สิบสี่ นี้แล้วค่ะ หน้าที่ สิบสี่ นี้นะคะ จะเป็นพยัญชนะ อ่านว่า
这一次
ซอโซ่
我真的睡着了。
ซอโซ่ ให้เด็กๆนะคะ ลากตามเส้นประนะคะ เริ่มจากจุดเริ่มต้นนะคะ ก็คือวงกลมที่หัวของซอโซ่ ก่อนนะคะ แล้วก็ลากมาเรื่อยๆ ตามเส้นประค่ะ ลากมานะคะ ให้เด็กๆกดดินสอสักนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะได้เห็นรอยของเส้นประนะคะ ขึ้นมาอย่างชัดเจนค่ะ แบบนี้นะคะ เขียนซอโซ่ แล้วก็ มาเขียนที่ด้านล่างนะคะ มีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก บรรทัดด้วยกันค่ะ เราก็เริ่มจากบรรทัดบนมาก่อนนะคะ เริ่มจากหัวซอโซ่ก่อนแบบนี้นะคะ มาเรื่อยๆ ลากให้มีน้ำหนัก แล้วก็ลากให้ตรงรอยเส้นประนะคะ คุณครูจะหัดเขียนให้เด็กๆดู นิดนึงนะคะ เดี๋ยวที่เหลือเด็กๆต้องทำเองนะ เมื่อเด็กๆนะคะทำจนเสร็จหมดแล้ว ให้เด็กๆระบายสีซอโซ่ที่เป็นรูปภาพตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ให้เด็กๆอ่านด้วย เดี๋ยวอ่านตามคุณครูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซอโซ่ ซอโซ่ ทีนี้มาดูรูปสำเร็จของคุณครูกันค่ะ คุณครูได้เขียนซอโซ่จนเสร็จหมดแล้วนะคะ ก็ให้เด็กๆเขียนแบบนี้เสร็จแล้วก็ถ่ายรูปส่งมาที่รายกลุ่มห้องเรียนของตนเอง เพื่อที่คุณครูประจำชั้นของตนเองนะคะ จะได้ตรวจผลงานของเด็กๆค่ะ วันนี้คุณครูก็ขอจบคลิปการสอนเขียนตามเส้นประซอโซ่ แต่เพียงเท่านี้ค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ งานในวันนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ คุณครูเชื่อว่าเด็กๆต้องทำได้อย่างแน่นอนเลยค่ะ ก่อนจะจากกันวันนี้เดี๋ยวเรามาทบทวนการรู้จักเงินกันอีกรอบนึงค่ะ เด็กๆดูตรงนี้นะคะ นี่คือเหรียญอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เหรียญหนึ่งบาทค่ะ และนี่คือเหรียญอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เหรียญห้าบาทค่ะ และนี่คือเหรียญอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เหรียญสิบบาทค่ะ เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูแบงก์กันบ้างค่ะ และนี่คือแบงก์อะไรคะ สีเขียวๆ ใช่แล้วค่ะ แบงค์ยี่สิบค่ะ เยี่ยมมากเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูแบงก์ต่อไปกัน และนี่คือแบงก์ ใช่แล้วค่ะ แบงค์ห้าสิบบาทค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะ ต่อไปเรามาดูแบงก์อีกอันต่อไปนะคะ แบงก์ต่อไปคือ สีแดงๆ แบงก์อะไรคะเด็กๆ แบงค์หนึ่งร้อยบาทค่ะ เยี่ยมมากค่ะ ต่อไปเรามาดูแบงก์ต่อไปนะคะ แบงก์สีม่วงๆ แบงก์อะไรคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ แบงค์ห้าร้อยบาทค่ะ และแบงค์สุดท้ายในวันนี้ในวันนี้นะคะก็คือ แบงค์นี้เลยค่ะ แบงค์ใหญ่สุด แบงค์อะไรนะ ใช่แล้วค่ะ แบงค์หนึ่งพันบาทค่ะ เยี่ยมมากเลยค่ะเด็กๆ ตบมือให้ตัวเองดังๆหน่อยค่ะ ทีนี้เราก็ได้เรียนรู้กันในการรู้จักเรื่องเงินไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนอีกเรื่องหนึ่งนั่นก็คือ การรู้จักใช้เงิน หนึ่งถึงสิบ บาทของเราค่ะ เดี๋ยวคุณครูทบทวนทบทวนนิดนึงนะคะ นี่คือ ดินสอนะคะ หนึ่งแท่ง เราจะใช้เงินกี่บาทซื้อคะ ใช้เหรียญอะไรซื้อคะ ใช่แล้วค่ะ ใช้เหรียญหนึ่งบาทซื้อดินสอได้หนึ่งแท่งค่ะ
这次我真的睡着了。
ต่อไปนะคะ ขนมฮานามิเรา เราจะใช้เหรียญอะไรซื้อได้คะเด็กๆ ห่อขนาดนี้ ใช่แล้วค่ะ เหรียญห้าบาทก็สามารถซื้อฮานามิได้แล้วค่ะ และสุดท้ายนะคะ นี่คือ น้ำหนึ่งขวด น้ำหนึ่งขวดนี้เราจะใช้เหรียญอะไรซื้อดีนะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก ใช่แล้วค่ะ เหรียญสิบบาทสามารถซื้อน้ำได้หนึ่งขวดค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบคลิปการสอนแต่เพียงเท่านี้ค่ะ แต่อ้อในช่วงนี้โรคโควิด สิบเก้า กำลังระบาดอยู่ คุณครูก็ขอให้เด็กๆระมัดระวังตัวเองนะคะ ถ้าเด็กๆออกจากบ้านไปเล่นกับคนอื่นก็ต้องสวมใส่หน้ากากอนามัย หมั่นล้างมือบ่อยๆ แล้วก็อยู่ห่างๆกันก่อนนะคะ ด้วยความห่วงใยแล้วก็ความปรารถนาดีจากคุณครูดาค่ะ วันนี้คุณครูก็ขอจบคลิปการสอนใน หัวข้อเรื่องการรู้จักเงิน และการรู้จักใช้เงินในจำนวน หนึ่งถึงสิบ แต่เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน บ๊ายบายค่ะ